ผมพูนสวัสดิ์ กอบบรรจงนะครับ ฉายาในวงการก็เอปลาทูนะครับ
พี่เอครับ ลูกค้ามาแล้วครับ มาทำงานครับ
แป๊บนึง ถ้าพูดว่า ISUZU เปลี่ยนชีวิตผมไม่รู้จะเวอร์ไปหรือเปล่านะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้ตัดสินใจซื้อรถ หนึ่งจุดเก้า มาทำทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวผมเองอ่ะจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ไหม ก่อนที่ หนึ่งจุดเก้า จะออกนะครับ ผมก็ทำรถกระบะ detail อยู่แล้วนะครับ ในตระกูล สี่ เจ เจ สี่ เจ เค อะไรเงี้ยครับ พอ หนึ่งจุดเก้า ออกนะครับ รหัสเครื่องเป็นตัวใหม่นะครับนั่นเป็นรถของอนาคตนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่ซื้อรถมาลองทำดูนะครับ บวกกับงาน ISUZU นะครับ ISUZU Race Spirit เปิดรุ่นแข่งรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ เราก็ทำเป็นรถแข่งเลยครับ ณ วันนั้นที่ซื้อมาทำเนี่ย เครื่องก็ยังไม่ได้ทำ ทำแต่รอบนอก ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นปัจจุบันนี้เขาเรียกไล่ข้าง จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าวันแรกที่ทำเนี่ย จบที่ สามร้อย แรงม้า เราก็ถือว่าเราตกใจตั้งแต่ตอนที่จูนแล้วครับ ตั้งแต่แรงม้าที่เราไม่คิดว่าเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เนี่ย มันจะสร้างแรงม้าได้ถึง สามร้อย แรงม้า โดยที่เครื่องยนต์เรายังไม่ได้รับการ modify ตัวเครื่องยนต์เลย เราเปลี่ยนแค่อุปกรณ์รอบนอกไล่ข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเข้าไปแข่งสนามแรกแล้วก็ได้ที่หนึ่ง ทำเวลาไว้เป็นสถิติใหม่ของรถนะวันนั้นนะครับ น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ สิบสอง หก สิบสอง เจ็ด นะครับ เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ไม่มีใครคิดว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย มันจะวิ่งได้เวลาขนาดนี้ณวันนั้นนะครับ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ มันวิ่งได้ออกเวลาขนาดนั้น เราก็ถือว่ามันค่อนข้างประหลาดใจแล้วก็ดีใจพอสมควร ข้อดีสำหรับ ISUZU เนี่ยก็คือเครื่องแรงแปลงน้อยทนไม่ทับซ้อน แต่ในความง่ายเขามีรายละเอียด แล้วมีเทคโนโลยีซ่อนอยู่ในความง่ายอันนั้นนะใครเข้าใจมันก่อนมันก็เร็วมันก็แรงมันก็ทนครับ ก็เลยทำให้ได้รับความนิยมในการที่จะเอามาตกแต่งและ modify มากกว่า ยี่ห้ออื่นๆ รถที่เราจะเอามาใช้เอามาแต่งนะครับ คุณเลือก ISUZU เนี่ยเลือกถูกแล้ว ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากก็จะออกไปในแนวของต้องการสมรรถนะ แล้วก็รถยังเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติ ความเรียบร้อย สวยงาม ไม่แพง เราอยากให้ลูกค้าแต่งรถแล้วมีความสุข แรงขับสนุก มีหน้าที่แค่เติมน้ำมันแล้วก็ใช้รถแค่นั้นเอง ผมเชื่อว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่ผมเลือก ISUZU เป้าหมายสำหรับผมนะครับ ถ้ามองในเรื่องของการแข่งขันนะครับ ผมแค่อยากให้ทุกครั้งที่ผมไปแข่ง ครั้งต่อไปต้องเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แค่นั้นเองครับ